สวัสดีครับ สาระดีๆ กับช่อง PHUKABERT Channel และเพจคำคมผู้บริหารนะครับ ก่อนที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆ ในคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบน่าจะโดนใจหลายครอบครัวเลย คือจะคุยกับลูกวัยรุ่นยังไงให้เขาเปิดใจ ให้เข้าใจกันจริง ๆ นะครับ เราก็มีข้อมูลดีๆ จากคู่มือของกรมสุขภาพจิตเลย เรื่องการสื่อสารของวัยรุ่นกับครอบครัว แล้วก็มีมุมมองอื่น ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาหาเอ่อเหมือนเป็นสะพานเชื่อมช่องว่างระหว่างวัยให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ
ครับผม เริ่มตรงจุดที่ยากเลย หลายบ้านเนี่ย คุยกันไม่กี่คำ เอ้า เริ่มมีอารมณ์ละ หรือลูกวัยรุ่นก็รู้สึก โอ้ยพ่อแม่ไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยวก็โดนดุโดนตัดสินทำไมมันถึงเป็นแบบนี้บ่อยๆ ครับ
อืม คือมันมีหลายอย่างประกอบกันนะคะ อย่างแรกเลยก็เรื่องธรรมชาติของวัยรุ่นเอง คือช่วงวัยนี้เขากำลังแบบอยากเป็นตัวของตัวเองมากๆ ต้องการให้คนยอมรับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะดูเหมือนเอ่อต่อต้านในสายตาพ่อแม่
ครับครับ
ในขณะที่พ่อแม่เองก็เอ่อมักจะใช้ประสบการณ์เก่าๆ ความเป็นห่วงนะคะ เป็นหลักในการคุย มันก็เลยอาจจะสวนทางกันนิดนึง
แล้วเรื่องเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้ล่ะครับ มีผลเยอะไหม
โอ้ มีส่วนสำคัญเลยค่ะ คือ Digital Disruption นี่มันเปลี่ยนวิถีชีวิต วิธีคิดเร็วมากนะคะ วัยรุ่นเขาก็รับข้อมูล รับรู้โลกในแบบที่ต่างไปจากรุ่นพ่อแม่เลย มันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างได้ง่ายขึ้น คือความแตกต่างนี้จริง ๆ มันปกตินะคะ แต่เราต้องหาวิธีคุยกันให้เจอ
ครับ พอพูดถึงวิธีคุยในคู่มือเขาเน้นหลักรู้เขารู้เรามากเลย อันนี้มันช่วยยังไงครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก รู้เราก็คือวัยรุ่นเอง ต้องพยายามเข้าใจตัวเองก่อน เข้าใจว่าอารมณ์เราเปลี่ยนความคิดเราเปลี่ยนเราต้องการอิสระ อันนี้ไม่ผิดนะ ส่วนรู้เขาเนี่ยก็คือพยายามมองในมุมของพ่อแม่ผู้ปกครองบ้าง
หมายถึงให้เข้าใจว่าจริง ๆ ท่านก็มีความเครียดมีเรื่องกดดันอื่น ๆ เหมือนกัน
คำพูดหรือการกระทำที่เห็นนะคะว่าจริง ๆ มันมีความรักความห่วงใยซ่อนอยู่หรือเปล่า แม้บางทีมันจะออกมาเป็นการบนการควบคุม แต่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เอ่ออคติมันจะลดลง แล้วมันจะคุยกันง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ คือเห็นความหวังดีที่อยู่ข้างหลังว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว คราวนี้มาดูเครื่องมือช่วยสื่อสารกันบ้าง มีเทคนิคอะไรที่แบบน่าเอาไปใช้บ้างครับ
มีอันหนึงที่น่าสนใจมากค่ะ คือ I message หรือการสื่อสารที่ขึ้นต้นด้วยความรู้สึกหรือความต้องการของเรา คือแทนที่เราจะไปชี้ว่าทำไมทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ ซึ่งมันฟังดูเหมือนกล่าวหาตำหนิใช่ไหมคะ
ครับครับ ฟังแล้วก็อยากจะเถียงเลย
ใช่ค่ะ ลองเปลี่ยนเป็น พ่อรู้สึกกังวลนะเวลาลูกกลับดึก หรือแม่ไม่สบายใจเลยที่เห็นผลการเรียนลูกเป็นแบบนี้ หรือถ้าเป็นฝั่งลูกก็ หนูรู้สึกกดดันนะเวลาพ่อแม่คาดหวังเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างตัวอย่างที่เขาให้มา แทนที่จะบอกว่าทำไมพ่อไม่ออกกำลังกาย ก็เปลี่ยนเป็นหนูเป็นห่วงสุขภาพพ่อนะ อยากให้พ่อแข็งแรง เราไปออกกำลังกายด้วยกันไหมครับ แบบนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย มันจะนุ่มนวลกว่าเยอะ ลดการปะทะได้ดีมาก แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการฟัง
การฟังนี่เหมือนจะง่าย แต่จริง ๆ ยากนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นการฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ คือฟังให้จบ อย่าเพิ่งรีบตัดสิน อย่าทึ่งแย้ง แม้เราจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะ คือพยายามจับใจความว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เขามองเรื่องนี้ยังไง เปิดใจรับฟังมุมมองเขาก่อน
แล้วถ้าเกิดคุยคุยกันไปแล้วมันเริ่มมีอารมณ์ล่ะครับ แบบเริ่มปรี๊ดทั้งคู่หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อ่า อันนี้ก็สำคัญค่ะ การจัดการอารมณ์ตัวเองเนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โกรธแล้ว ลองหายใจลึกๆก่อน หรือนับเลขในใจช้าๆ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ขอเวลานอก บอกไปเลยว่าเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆ แล้วค่อยมาคุยกันต่อ
อือหือ
ส่วนถ้าเป็นพ่อแม่ที่กำลังมีอารมณ์ บางทีการที่เราตั้งใจฟังเงียบๆ ไม่รีบโต้ตอบ ก็อาจจะช่วยให้ท่านเย็นลงได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม เรื่องคำพูดนี่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ บางคำพูดนี่ทำร้ายจิตใจกันยาวเลย
ใช่ค่ะคำพูดมีพลังมากจริงๆ คำง่ายๆ อย่างขอบคุณ ขอโทษ พ่อเป็นห่วงนะ แม่รักลูกนะ อะไรพวกนี้มันสร้างความรู้สึกดีๆ ได้เยอะมาก แต่ในทางกลับกันคำที่แบบแสดงความไม่ใส่ใจ ไม่รับฟัง อย่างรู้แล้วน่าพูดไปก็ไม่เข้าใจหรอก หรือคำเปรียบเทียบทำไมไม่เหมือนลูกบ้านโน้น พวกนี้สื่อบั่นทอนความสัมพันธ์สุดๆ เลยค่ะ
ฟังแล้วเจ็บจี๊ดเลยครับ
ค่ะ ต้องระวังมากๆ
ซึ่งพอสื่อสารกันไม่ดี ใช้คำพูดไม่ดี มันก็มีโอกาสเกิดความขัดแย้งได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก เรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องเงิน
แน่นอนค่ะ ความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เกิดขึ้นได้ เมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกัน คู่มือเขาก็ย้ำนะคะว่า เป้าหมายของการคุยเวลาขัดแย้งกัน ไม่ใช่การเอาชนะ แต่เป็นการหาทางออกร่วมกัน
แล้วถ้ามันขัดแย้งกันรุนแรงล่ะครับ จะรับมือยังไงดี
ให้หยุดพักก่อนเลยค่ะ รอให้ใจเย็นลงทั้งคู่ แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ใช้เหตุผลเป็นหลัก ยอมรับว่าเออเราอาจจะคิดไม่เหมือนกันได้นะ และที่สำคัญมากๆที่คู่มือเน้นย้ำคือ ต้องรู้จักขอโทษ เมื่อรู้ว่าเราผิดพลาดไป และต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวเอาไว้ค่ะ
ฟังดูแล้ว การจะสื่อสารกับวัยรุ่นให้เข้าถึงใจนี่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจ ความอดทนแล้วก็เทคนิคจริง ๆ นะครับ จากทั้งสองฝ่ายเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ก็อยากให้ลองนำแนวคิดหรือเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองปรับใช้ดูนะคะ บางทีการเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวในการพูด การฟัง การเปิดใจ อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในบ้านได้เลยนะคะ
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าการสื่อสารที่ดีแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ทำเป็นครั้งคราวนะ แต่ต้องทำสม่ำเสมอด้วย แม้ในวันที่เราเหนื่อยๆหรือเครียดๆอันนี้อาจจะเป็นความท้าทายที่แท้จริงเลยของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ท่านไหนที่อยากให้ทางช่อง Phukabert Channel และเพจคำคมผู้บริหารพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถ comment มาได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ